สวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจ 5 นโยบายเร่งด่วนรัฐบาลเศรษฐา ชาวบ้านหวังลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เมื่อวันที่ 27 กันยายน 66 สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้เผยโพลสำรวจเรื่อง 5 นโยบายเร่งด่วนรัฐบาลเศรษฐาระบุว่าหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยระบุว่ามี 5 นโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลจะดำเนินการทันทีคือ 1. การเติมเงิน 10,000 บาทผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 2. การแก้ปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชน 3. การลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้ประชาชน 4. การผลักดันรายได้จากการท่องเที่ยวและ 5. การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สวนดุสิตโพลจึงสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศเรื่อง 5 นโยบายเร่งด่วนรัฐบาลเศรษฐาจำนวน 1,358 คน สำรวจทางออนไลน์ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 กันยายน 2566 สรุปผลได้ ดังนี้ ความคิดเห็นของประชาชนต่อ 5 นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเศรษฐาในนโยบายการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้า 86% บอกเร่งด่วนที่สุด 10.87% ค่อนข้างด่วนและ 3.13% ชะลอไว้ก่อน นโยบายการแก้ปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชน 72.69% เร่งด่วนที่สุด 26.04% ค่อนข้างด่วนและ 1.27% ชะลอไว้ก่อนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท 63.95% เร่งด่วนที่สุด 16.38% ค่อนข้างด่วนและ 19.67% ชะลอไว้ก่อน นโยบายการผลักดันรายได้จากการท่องเที่ยว 58.07% เร่งด่วนที่สุด 33.78% ค่อนข้างด่วนและ 8.15% ชะลอไว้กะ อนและนโยบายการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 30.85% เร่งด่วนที่สุด 36.14% ค่อนข้างด่วนและ 33.01% ชะลอไว้ก่อน เมื่อถามประชาชนคิดว่า 5 นโยบายเร่งด่วนจะทำได้สำเร็จหรือไม่พบว่านโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท 63.68% สำเร็จ 11.80% ไม่สำเร็จ 24.52% ไม่แน่ใจนโยบายการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน 62.46% สำเร็จ 11.64% ไม่สำเร็จ 25.90% ไม่แน่ใจ นโยบายการผลักดันรายได้จากการท่องเที่ยว 60.78% สำเร็จ 6.61% ไม่สำเร็จจะ 32.61% ไม่แน่ใจ นโยบายการแก้ปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชน 51.28% สำเร็จ 15.36% ไม่สำเร็จ 33.36% ไม่แน่ใจและนโยบายการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 22.66% สำเร็จ 23.93% ไม่สำเร็จ 53.41% ไม่แน่ใจ สุดท้ายเมื่อถามว่าประชาชนอยากให้รัฐบาลเศรษฐาเร่งดำเนินการนโยบายใดเพิ่มเติมอันดับ 1 ขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าแรง 52.03% อันดับ 2 ปราบปรามการทุจริตรับสินบน 47.38% อันดับ 3 พัฒนาระบบสาธารณสุขดูแลสุขภาพประชาชน 43.02% อันดับ 4 ปฏิรูปการศึกษาไทย 38.95% และอันดับ 5 กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุน 36.05% สวนดุสิตโพลรัฐบาลเศรษฐาลดค่าไฟลดค่าน้ำมันเงินดิจิทัล